ทาาเกนบริษัทหลายวันนี้ตรงกับวันที่20พฤษภาคม2534ถ้าฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าจะยังมีเสีย,ยู่มากเขาไม่เป็นไรเพราะหนังสือเล่ม20จะไม่ครบเป็นอน,นว่าวันนี้ขอลัดตัดทางเข้าวัดท่าทรงก่อนที่จะมาวัดท่าทรงเมื่อปีพศ2520ขอโทษ เมื่อปีพศ2508ตอนนั้นอยู่ที่วัดปักครอมคำเท่าเพราอตั้งใจไปช่วยพระควิชันชัยคุณสองปีแล้วก่อนที่จะไปอยู่วัดปักครอมคำเท่าก็อยู่ที่วัดโพสีเจริญจังหวัดเชน่าก่อนวัดโพสีเจริญแล้ววัดวัดภาวนาเจริญอะไรเขาไปสร้างจัวัดอยู่หลังจังหวัดเชน่า ที่ตรงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานั้นราคาที่ดินไร่ละประมาณหนึ่งพันบาทก็คิดในใจว่ามีทุ่งอยู่สองด้านด้านทิศตะวันออกของวัดกับด้านทิศตะวันตกถ้ามีโอกาสจะพึงทำก็จะสร้างวัดนั้นให้เจริญรุ่งเรืองแต่โอกาสก็ไม่มีบรรดาท่านทงหลายท่านนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเจ้าของที่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ของนาคือเจ้าของวัดเกรงว่าคนอื่นจะดีกว่าในประการที่สองท่านจะเริญกรรมฐานแบบเบสิกไอ้คำว่าเบสิกนาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงเขาบอกเขาแบบสมัยใหม่ถ้าแตมาเจริญกรรมฐานในสายกรรมฐานสี่สิบมาก่อนกับมหาติทฐานสูตร ก็เลยท่านคิด,คด,คดว่าเป็นกรรมฐานคนณทางท่านกับมีความเห็นไม่ตรงกันคิด,คด,คดว่าท่านเลยคิดว่าเราจะมาทําลายความดีของท่านในที่สุดก็เบื่อเขาพูดตามความเป็นจริงก็คิดว่าพระดีท่าหมจีวักลักจะต้องเป็นพระดี เพราะว่าจีวรสีกลักเป็นจีวรของพระฑุดสีของพระฑุดงพระฑูดงในปัญจีวรดีและมิจนา้นบรรดาพระที่อนจีวรกลักก็เป็นพระเจริญกรรมฐานถ้าที่เจริญกรรมฐานนี้อย่างน้อยที่สุดหนึ่งต้องมีพรหมมีหารสี่สองละอคติสี่สามทรงสินบริสุทธิ์สี่ระงับมีวรห้าทรงฌาน หกใช้ปัญญาพิจารณาวิปัสยานาย่านี้เป็นต้นแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอารมณ์บงังวัธิพานเป็นอารมณ์เอาติดจิตเขาตัดสังโยชน์สิบประการจะได้หรือไม่ได้ก็ช่างทำค่อยยามตัดพยายามลดพยายามเตือนใจว่าของทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอกิเลตเราไม่ควรจะคบหาสมาคมแต่ถ้าเมื่อแต่ว่าท่านไม่เห็นด้วย ก็มีความจําเพ็งอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าท่านใบปฏิบัติเป็นในเมืองท่านมีตาสีอย่างเดียวเอาตาสีกลักอย่างเดียวแต่ใจไม่ได้กลักไปด้วยด้วยขณะที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือวัดที่อยู่หลังตลาดจังหวัดชินาทแต่ว่าการเป็นรบาิของพระไม่พอฉันคือพอฉันแต่เวลาเช้า เวลาตอนกลางวันต้องหุงข้าวกินทำอาหารเสริมก็รู้สึกสลดใจก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่กรุงเทพถ้าต้องหุงอาหารกินในเวลาสงคราม <c oughs> ก็ไม่เจ็ของแปลกเลยสงครามแล้วก็ไม่ต้องหุงกินเพราะว่ามีคนสวายพอแต่พระบัน,นออแระอยู่หลังตลาดด้วยต้องหังอาหารกินแบบนี้ก็หนักใจ เมื่อมาพักอยู่ได้สองสามวันก็รับอาสาว่าจะขอไปบินาบาด้วยก็เรืนการบินาบายของวัดนั้นมีสองสายคือสายใต้กับสายเหนือคือสายเหนือเือตลาดทิศบาลน,นั่นก็สายใต้ตอนแรกก็ไปตลาดสายใต้ก่อนในตอนแรกวันแรกจริงๆไปเด็กชายมีเด็กชิวอวินโตขึ้นในเย็นเด็กนั่เรียนหนังสือที่จังหวัดชียนาท เวลานี้สาวาทํางานอยู่ที่ทํางานอยู่ที่เขื่อนเชนาดเมื่อไปวันแรกตามธรรมดาเขาเป็นโต๊ะสองเถาไม่เต็มไปวันแรกปรากฏว่าเป็นโต๊ะสองเถวเต็มลน้นแกงจืดต้องปป็นแกงจืดแกงแกงแกงเผ็ดต้องปนแกงเผ็ดอย่างนั้นยังไม่พอ,อยังต้องขอยืมเป็นโตเข้ามาอีกหนึ่งเถวเต็ม วันที่สองเลยให้เด็กนำาบินโตไปใส่ไปเสียสี่เถาปรากฏว่าบปนโตสี่เถาก็เต็มอีกล้อนอีกวันที่สามให้เด็กนำาบินโตไปหกแถาเด็กเพิ่มเด็กตถือคนละสองแถาเป็นน,นว่าวันที่สามเป็นโตหกเทาก็ยังล้อนอีกต้องเขยิมเข้ามาอีกท่านนี้เ็าอะไรบรรดาสาพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านถามว่าตดวอ,อนุภาพอะไรก็ต้องขอตอบว่าอนุภาพของพุทธานุภาพคืออนุภาพของพระพุทธเจ้ากธรรมพระอริยสงฆ์นั่นเองแต่ว่าไม่ใช่อาตมาเป็นพระอริยสงฆ์จะเข้าใจผิดวางคนมาเรียกว่ามาเรียกว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าบ้างท่านเป็นพระอราหันต์บ้างท่านเป็นพระโสดาบ้างสิกาคาบ้างอนาคาบ้างอันนี้ไม่ถูกทั้งหมด แต่พระบาอองก็พยากรว่ามหาวีระไม่ใช่พระอริยเจ้าเป็นพระพูททรงฌานก็ไม่ถูกอีกที่ตอบว่าไม่ถูกเพราะอะไรก็เพราะว่าอาตมาไม่มีเคยไม่เคยมีความรู้สึกว่าหนึ่งเป็นพระพู้ทรงฌานไม่เคยมีความรู้สึกประการที่สองเป็นพระอริยเจ้าอริยเจ้าชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตามไม่มีความรู้สึกมีความรู้สึกแต่เพียงว่าเราก็คือสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คอยนั่งแค่บารมีสิบประการก็คแค่สังโยชน์สิบประการว่ามันจะครหรือไม่ครบเท่านั้นเองเช <c oughs> <c oughs> ่นท่านทังหลายที่มีความเข้าใจต่างๆแล้วผิดหมดเขากล่าวตามความเป็นจริงแต่ว่าการไปไปบินาบาตเมื่อไปบินาบาตสายใต,ใต้ได้เจ็ดวันก็ปรากฏตลาดสายเหนือขอไปวินาบาตบ้างก็ไปวินาบาตสายเหนือเจ็ดวันก็มีสภาพตามเดิม คือได้กับข้าวจากสายใต้เจ็ดเถาได้ขากับข้าวจากสายเหนือเจ็ดเถาเป็นว่าได้เป็นโตมากินวันละสิบสี่เถาต่อมาช่วงกลางไม่วินาบายเข้าขอร้องบอกขอม่าวินาบัดตอนกลางบ้างว่าไปสายเหนือก็ผ่านตอนกลางเข้าวัดได้อีกสองเถาเป็นว่าได้เป็นโตสิบหกเถาต่อหนึ่งว,วันพระหรือกินหรือใช้ <c oughs> ในที่จังหวัดชัยนาทก็มีโรงเรียนต้งมัธยมชายโรงเรียนมัธยมหญิงแล้วก็มีโรงเรียนราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนหญิงชอบดูหมอดูมากไปขั้นแรกเคยมาหาก็มาถามเรื่องหมอดูก็คิดในใจว่าเด็กพวกนี้ต้องหาทางให้เรียนดีให้ได้เมื่อถามครูบาอาจารย์ถามว่าปีหนึ่ง นักเรียนสอบได้เต็มร้อยเปอร์เซนต์ไหมมีพระท่านหนึ่งที่ระลลัดเจือเคยเป็นปัลลัดอำเภอมาท่านบอกว่าอย่างเก่งก็หกสิบเปอร์เซนต์ไม่อย่างนั้นก็ห้าสิบเปอร์เซนต์เด็กตกมากเคยไปคิดในใจว่าในเมื่อเด็กมาก็ดีแล้วต้องหาทางหาทางให้เด็กเรียนให้ดีให้ได้ทางที่ให้เด็กเรียนดีก็มีทางเดียวคือหมอดู <c oughs> หมอดูก็ใช้การดูจริงๆไม่ลงเลขถ้าลงเลขเขาต้องเรียกว่าหมอเลขไม่ใช่หมอดูอย่างนี้เราเรียกกนว่าหมอดูจริงๆคือเมื่อเธอมาถามว่าปีนี้จะสอบได้ไหมก็มองหน้าเธอนิดหนึ่งแล้วก็ตอบว่าปีนี้สอบได้เธอถามว่าแล้วการศึกษาของเธอไม่ดีจะทำยังไงที่ตอนนี้ตอนหลอกเด็ก หลับตานิดหนึ่งแล้วก็เลิกตาประการึูความรินการศึกษาของเธอน่ะด,ดีมันสมองก็ดีปัญญาก็ดีมากสติสัมัญญะก็ดีมากแต่เธว่าดูหนังสือน้อยไปหน่อยเห้ประการหนึ่งนอนดึกไปนิดหนึ่งอีประการหนึ่งก็คือชอบเที่ยวคือนมาอาทิตย์ฉะนั้นถาว่าจะเรียนหนังสือให้ดีจะสอบให้ได้ไม่พลาดครั้ง จะได้ทุปีก็คือหนึ่งอย่านอนดึกตั้งใจดูหนังสือช้าๆด้วยความเต็มใจตั้งใจจำอย่านอนให้ดึกถ้ารู้สึกวาง่วงให้เลิกดูหนังสือเสียแล้วก็นอนหลับไปทีป่ประการที่สองคืนวันเสาร์เป็นวันหยุดเที่ยวได้แต่คืนวันอาทิตย์อย่าเที่ยวก็จะอดนอน แล้วก็ประการที่สามการเคารพบ,บิดามารดามีความสําคัญเคารพครูบาอาจารย์มีความสําคัญถ้าทําอย่างนี้แล้วก็หลวงพ่อช่วยได้ถ้าเธอถามว่าถ้าก่อนจะสอบจะมารับนรรมน์ได้ไหมก็บอกว่าได้พอนรรมน์ให้ได้เด็กที่พอนรรมน์ทุกคนรับเราก็ต้องสอบได้แล้จึงให้กระถาเขาไปอินไว้ทุกคน ที่พระพุทธที่พระพุทธรูปพระประยุรบงท่านบอกว่าตอนนั้นอยู่ว่าประยุรบง <c oughs> ย้ายมาจากวัดนงคารามมาอยู่วัดป,ประยุรบงเรียนเรียนสี่ประโยคนอนอยู่ในแม่พระอ,อรุโบสถระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนอนฝันได้ว่ามีพระประธานท่านลงมาจากแท่นท่านบอกคาถาให้บอกว่าปีนี้ครูสอนได้ภาคเดียวความจริงเข้าเรียนกันสามภาค ครูสอนในภาคเดียวระเบิดลงวัดก็ปรากฏว่าครูเหาะออกจากวัดหนีไปเลยก็เรียนแค่ภาคเดียวท่า <c oughs> นก็บอกว่าปีนี้เขาจะออกภาคสามมงคลมงคลธีปติมงคล,งคลธีธลธณีเขาจะออกภาคสามท่านก็เลยบอกคาถาให้ว่าศาสเนตโตเทวินโททิปยาของวิโสทายิ ท่านบอกว่าเวลาที่ข้อสอบออกมาให้อ่านดูข้อสอบว่าแปลได้ไหมตอบได้ไหมท่านคิดว่าแปลไม่ได้ตอบไม่ได้ให้คว่มกระดาษข้อสอบลงแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระอินทร์ว่ากระถาบทที่สามจบแล้วไงก็ะดษขึ้นมาแล้วก็ดูข้อสอบว่าตอบได้หมดไหมถ้าตอบได้ไม่ได้หมดคว่มกระดาษไปใหม่ถ้าไงก็ว่ากระถาบทที่เจ็ดจบแล้วไงก็ได้ขึ้นมา ถ้าครานี้ไม่ต้องดูแลให้ตอบตามความรู้สึกผลก็เป็นไปตามนั้นจริงๆก็ปรายกฏว่าเวลาเขาสอบออกภาคสามจริงๆถ้าที่สอบปีนั้นเหงื่อแตกไปตามๆกันย่มีพระองค์นหนึ่งท่านเห็นต่อหยันนัดแต่บอกผมบอวขอยันนัดคุณหน่อยครับความจริงผมไม่ติดต่คว,วามจริงการสอบปร,รีกรรมาการนัเขร่งครัดมาก เขานั่งจ่าสี่ด้านถ้ามองหน้าไปพูดกันไปคุยกันถ้าส่งกระดาษให้กันเขาเอาเป็นตกเอานั้นสาวที่วัดบวรวัดบวร <c oughs> ที่ไหนก็เหมือนกันแต่ว่ากค่อยๆเลยค่อยๆ,ๆส่งยนัดไท้ใจนัดจำเรียงดูนั่นเหงื่อแตกพลักแล้วบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยครับเอกไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขียนตามเรื่องของผมเนี่ยเพิ่งเขียนก็เขียนไปสิบห้านาที แล้วก็นําไปส่งเมื่อนําไปส่งปรากฏว่าหัวหน้าคณะกรรมการหัวนหน้าชั้นได้แก่สมเด็จพุทธาจารย์วัดวัดอ,อรุณเวลานั้นเป็นเจ้าคุณศักยมุนีเจ้าคุณท่านสามัญ <c oughs> <c oughs> เวลาก็ให้จริงๆ4สี่ชั่วโมงแต่เขียนสิบห้านาทีทัางก็แปลกใจก็คิดว่าท่านคงคิดว่า,ค,วาคงทําไม่ได้เขียนส่งเด็จมาให้แต่บอก่าเพิ่งไปเลย เอากลับไปเค้นใหม่ไม่เป็นไรแล้วผมไม่หัาหน้าห้องผมไม่ถือเป็นความผิดเขาบอกไม่เป็นไรคขรับผมถือบทความสามารถของแค่นี้ทั้นก็ชวนท่านก็ชวนกินน้าร้อนก่อนชวนฉันน้าร้อนนิดหน่อยแต่บอกเข้าเข้าไปเ,เข้าห้องใหม่ที่ไปดูใหม่แต่ไปท่านไม่เรียบร้อยเวลาลวเวลอเยอะะอีกต้องอีกต้องสามชั่วโมงกว่าก็บอกว่าผมทามได้แค่นี้นะครับนั่งอีกก็นั่งเสียเวลาเปล่า ก็เลยท่านก็นเลยขอจดชื่ใช้ายาและก็วัดคณะไว้ก็ไม่ทราบว่าท่านจะจดเพื่ออะไรที่ว่าอาจจะเอาตกก็ได้ <c oughs> แล้วเมื่อปรากฏว่าผลการสอบปรากฏเขาประกาศประกาศขึ้นมาปรากฏปีนั้นได้คะแนนเอกคําว่าคะแนนเอกเนหมายความไม่ผิดสักศั์เลยแปลได้ทั้งหมดวิชาอื่นก็ได้ดีทั้งหมด จะต้องใช้ทุกวิชาเหมือนกันฉ่น้นคาถาบทนี้จึงให้เด็กนักเรียนหญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไปส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนหญิงนักเรียนชายไม่ก็จะมี <c oughs> เป็นั้นว่าเวลาทักพักเวลาเที่ยงเธอก็ไปกันนั่งกันเต็มกุฏิเอกกุฏิก็เล็กเป็นกุฏิเล็กๆบางทีนั่งก็ไม่ไหวก็ไปนั่งข้างล่างเมื่อเวลาเธอก็กลับให้คาถาบทนี้ไปทุกคนก็ไปท่องจําเพราะว่าเวลาที่ก่อนจะดูหนังสือ ให้ไหว้พระนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกถึงบิดามารดาความดีของท่านน,นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วนึกถึงพระอินทร์ของคาถาแล้วก็ดูนังสือเมื่อว่า,า,า,าสกาักหนึ่งจบเมื่อจะเลิกจากอ่านหนังสือก็ไหว้หนึ่งจบวันแรกแรกมันก็อาจจะจําไม่ได้ จะวันต่อไปมันอาจจะคล่องตัวกันมาเองเธอก็ทาตามนั้น <c oughs> <c oughs> เวลาจะสอบจริงๆทุกคนก็นมากันเกือบทั้งโรงเรียนยกทับกันมาเลยถนนขาวเพิ่มด้เสือต้องเรียนหญิงต้องตั้งอยู่มุงกุฏิให้เธออยู่ข้างล่างเธอพรมน้ำมนให้พราว่าทุกคนต้องสอบไล่ได้ไม่มีใครสอบได้ตกกำลังใจเธอก็มีมาที่สุดปีนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนไม่ตกเลยสักคนราะว่าตอนกลางๆปีน่ยอาจารย์ใหญ่ที่เป็นสตรีเนี่ยได้ข่าวมาจากคนอื่นบอกว่าเขาเห็นว่านักเรียนมาที่วัดเกรงว่าจะมาติดสายศาสตร์ <c oughs> แต่คนที่เขารับฟังเขาไปความเขาเคยมาก็บอกไม่ใช่สายศาสตร์พระมาจากกรุงเทพมาแนะนําในการเรียนให้สกเกตการเรีองเขา,าเรียนให้ดีว่าปีนี้นักเรียนจะเรียนดีกว่าปีก่อนๆ อาจารย์ใหญ่ก็สังเกตแล้วก็สงสัยในเมื่อเราเรียนสอบได้จริงๆอาจารย์ใหญ่ก็เลยมามั่งตอนนี้รพราะปีที่สองก็ปรากฏว่าไม่มาแต่นักเรียนแล้วครูเคยก็มาด้วยครูบางคนก็จะสอบเร่งขันก็ครูก็มาเหมือนกัน <c oughs> เป็นว่าในเมื่อน,นักเกรยียนขึ้นมาเข้ามามากที้ไอ้ความดีของเธอหนึ่งนอนไม่ดึกสองขยันดูหนังสือ สามไม่เที่ยวไม่เตยสี่กลับบ้านคือมีทางครบิดามันดาไปบางคนว่าน,นอนสอนง่ายตามมาสางโบราณพ่อแม่ก็แปลกใจมันดาพ่อแม่ทั้งหลายก็เลยพามาทำบุญที่วัดนี้ท่านบานคนก็บอกว่าท่านฉันยกให้เลยเขี่ยนได้ตีได้ตามชอบใจถ้าไม่พอใจถ้าถ้าเธอทําผิดบอกเอาแค่ยกให้ก็แล้วกันยกให้เป็นลูกเป็นอย่างอื่นไม่รับ <c oughs> มันมมกโดยการรับไปไหวเป็นว่าไม่มีหน้าที่ต้องเครียดต้งตีว่าเพราะว่า,วาทุกคนเป็นคนว่านอนสอนง่ายอยู่แล้วเป็นคนดีอยู่แล้วก็รวมความว่าปีต่อๆมาทุกปีนักเรียนไม่มีใครสอบตกถือได้แบบนั้นก็ได้กิผลว่าพ่อแม่สันหลายเขาบอกให้ฟังว่าท่านพูดไปอย่างไงมันฟังหมดมันเชื่อหมดเวลาฉันเลี้ยงมันมาฉันสอนมันไม่มันไม่ยอมรับฟังมันไม่ยอมเชื่อ ถาาเรื่องอะไรเราก็บอกว่าเวลาบางทีจะชวนไปเที่ยวกลางคืนบอกไม่ไปแล้วน้องพ่อห้ามเพราะว่าห้ามเที่ยวกลางคืนน้องพ่อห้ามนอนดึกให้เที่ยวได้เฉพาะคืนวันเสาร์ให้ห้ามกลับดึกคืนวันอาทิตย์ห้ามเที่ยวอาทิตย์หนึ่งให้เที่ยวได้คืนเดียวคือคืนวันเสาร์แต่ดึกไม่ได้น <c oughs> ้องพ่อบอกว่าให้ขยันดูหนังสือเที่ยวก็ดูหนังสือพ่อแม่ก็เลยชอบใจ มันเมื่อพ่อแม่ชอบใจก็มาทําบุญกติวัตดสลานะล้นสลาสลานนั่นคืมีคนพร่องนั่งมากี่คนเป็นคนล้นสลาน้อง้ดอกลาวามากอันนี้ก็เป็นผลมาจากอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัทจะถามว่าอาตมามีกระถามหาสเสน่ห์หรือเขาตอบว่าไม่มีแน่ถ้ามีก็ถามหาสเสน่ห์ก็บสอยู่นานไม่ได้ต้องศึก เพราะกถามว่าถ้ามีเสน่ห์จริงก็ต้องมีคนรักเมื่อเขารักเรามาเราก็ต้องรักเขาเป็นของธรรมดาเมื่อรักกันไปรักกันมาก็ต้องออกไปอยู่ด้วยกันอันนี้เพราะไม่มีกระถามาเสน่ห์ที่ไม่มีคนรักเขาอาจจะรักเหมือนกันอาจจะรักเหมือนญาติอันนี้มีมากรักเหมือนญาติรักเหมือนพี่รักเหมือนน้องรักเหมือนกับพี่ปานาอาลูกหลานอย่างนี้มีเยอะ รักแบบต้องการ Safe เป็นคู่ครองนนไม่เคยมีใครบอกนั่งรอมาตั้งหลายปีให้คนบอกว่าต้องการท่านแบบเป็นเป็นคู่ครองไม่มีใครบอกเลยถ้ามีคนบอกอย่างนั้นก็คิดเป็นการสงสัยของกันว่าจะไปกับเขาหรือไม่ไปก็หนักใจอยู่นิดอยู่ๆก็เธอก็ามาชวนไปเฉยๆก็หนักใจเหมือนก <L> ันดีไม่ดีเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วเธอก็บอกว่าต่อตอนนี้ไปเธอกลับไปได้ฉันไม่ต้องการเธออีกแล้วก็เจ๊งกับท่านั้น กรวงความว่าคาถามาหาเสน่ห์ไม่มีมีคาถาสำคัญอยู่บทเดียวคืออิทิพิโสเวลาจะไปบินาบาตัตต้งแตกก้าวแรกหรือก่อนจะออก้าวเดินทางก็นึกถึงอ,อิทิพิโสตลอดบททั้งจบนึกตลอดไปเท่งเางหรตลอดเวลาบินาบาัตเวลาเขาใส่บาายก็มีความรู้สึกนึกว่านึกถึงบาร,รมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอทรงดลบรรดาให้ท่านผู้มีคุณผู้นี้ที่โอปาระจงมีความคล่องตัวในความเป็นอยู่ตอนนีเวลาที่ก็มาทมําบุญที่ไัว้ก็เหมือนกันเวลาก่อนจะกินข้าวถาวายข้าวพระก่อนแล้วก็น,นึกขึ้นอย่างนี้เหมือนกันว่าขอทุกท่านที่มีความเมตตาปราณีจงมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีการคล่องตัวในการคลองชีพไม่ฝึกเืินในการครองชีพ ก็เป็นว่าความรู้ส <lich allen> ึกอย่างนี้ได้ผลก็มีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อข้าเป็นช่างสังเกตมาบอกว่าอาการใสในการใส่บารถวายท่านเอาของมาถวายท่านก็มีความเป็นอยู่ของว่ากับผมมีการคล่องตัวขึ้นมากอาศัยที่มีคนเคารพนับถือมากอาศัยเด็กมามากผู้ใหญ่มามาก ตอนนี้ก็เลยไม่เป็นที่ไม่ถูกใจของเจ้าของวัดในการห่มผ้าสีกลักบัญดาต่าทธบริษัทท่างหยอันนี้อาตมาไม่ตำหนิผ้าสีกลักเป็นสัญลักษณ์ของพระธุด,ดงหรือผ้าสีกลักเป็นเป็นสัญลักษณ์ของพระเจริญกรมมฐานแต่ว่าจิตใจของเราไม่สามารถทรงพรมิหารสีได้ แล้วก็ไม่สามารถจะระง,งับอัคติสีได้ก็ไม่คนรโยมผ้าสีกลับห่ <c oughs> ผมผ้าสีเหลืองเหรือเป็นพระธรรมดาธรรมดาดีกว่าถ้าการห่มผ้าสีกลักเป็นการแสดงออกั้งพาะที่มีคุณพิเศษแต่ว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบตริษัทรู้สึกว่าหงกันมากมันจะเป็นประเพณีไปแล้วก็ไม่ว่ากันนี่พูดกันถึงสัญลักษณ์เดิมนะ ต่อมาเมื่อปีพศ .2508 ก็ 8, ย้ายจากวัดภูพภาวณารามโพระโพสีและม่สากเขาซื้อพระเพไม่ค,ค่อยอ่านเขาไปวัดปักคอมมาขำเท่าบอกท่านพระครูวิชานยจรคุณว่าจะช่วยอยู่สองปีเวลานั้นพระครูวิชานยจรคุณก็กําลังเป็นหนี้มีเรื่องมีราวเ,เรื่องการสร้างโรงเรียน ก็ S <S <an> มีพระอีกนั่นแหละยุให้ยุให้เจ็คฟ้องเพราะยังเป็นหนี้ค่าโรงเรียนอยู่ก็เลยช่วยกันหาสัตางค์งโดยการสร้างศรัทธากบรรดาท่นานพุทธบิษัทการสร้างศรัทธาต้องทำยังไงการสร้างศรัทธาเบื้องแรกที่ดีที่สุดก็คือหมอดูเ <c oughs> ขาเรียกา <c oughs> ามาหมอจําเป็น <c oughs> แล้วต่อมาในการสร้างโรงเรียนในเงินค่าโรงเรียนก็สลายตัวไปก็มีในเนียมอยู่ที่ ท้องท่าสรงนี่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้เขายืมตะตางใช้พอ <c oughs> ไปชำระหนี้เขาไปวันหนี้หมดไปเขาท่านครูวิชางก็ค่คอยหาตต่างส่งในเนียมต่อไปอย่างนี้ก็ถือว่าในเนียมก็เป็นคนที่มีความดีดช่วยสงเคราะห์วัดเช่นเดียวกันในขณะที่อยู่วัดท่าสูงนั้นก็ปรากฏว่าเป็นวันไหวครู ถ้าครูวิชาเยคุณก็นิมตนพระไปหลายวัดมีพระอรุณอรุณโนเจ้าวัดพระธาตุทรงไปด้วยในเมื่อเธอไปพบเข้าเธอก็ชวนให้มาอยู่ที่วัดธาตุทรงด้วยมาช่วยรงสร้างก็ไม่รับปากเธอแล้วต่อมามาฉันที่บ้านในจันท์เธอก็ดีมนอีกครั้งหนึ่งอาตมาก็ไม่รับแล้วต่อมาไปอาตมาย้ายอยู่วัดสะพานเวลานั้น ท่านพลอากาศเอกทรโรจนพิภาคกศิริรัตนพิภาคปัญญาถ้าคุณพงษ์และคุณอะไรดราวาพิมพิมพาพิมพานั่งอยู่ด้วกันหลายคนและพันเอกสแสวงด้วยท่านไปขอรับรองว่าจะให้สะดวกทุกอย่างขอมาช่วยในการก่อสร้างก็แล้วกันในที่สุดที่แรกก็ยังไม่รับปากทีเดียวต่อมาตอนกลางคืน ก็ปรากฏว่าดอดฝันงมันครึ่งหลับครึ่งตื่นจะเพ้อฝันก็ไม่แน่นักจะมีความรู้สึกเองก็ไม่ใช <c oughs> <c oughs> ่เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักวั่าสุงก็มีความรู้สึกว่ามีพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ้วนใหญ่แล้วก็ไม่สูงเดินตุตะตุตะ,ต,ต,ะตุตะเข้าไปถึงไปบอกว่าฉันเขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่อยู่วั่าสุง เป็นคนสร้างวัดท่าส่งคำว่าสร้างนี่หมายความสร้างจากวัดร้างใช่ไหมก่อนมีการลบราข้่าไฟกันแล้วก็วัดก็สลายตัวไปเป็นวัดร้างท่านทุดองมาพบมาถึงเข้าก็มีชาวบ้านเขาขอให้อยู่ที่วัดนั้นก็เลยสร้างขึ้นเป็นหลังแรกชาวบ้านช่วยสร้างมุกติก้าห้องก้าห้องนี่ก็ไม้ดีมากวันนี้เราเที่ยงไปก่อน ท่าน็เยบอกว่าเธอไปเคยเป็นน้องหุนฉันเธอเคยทําวัดนี้เจริญรุ่งเรืองมาแล้วสองสมัยนะชใช่ก่อนๆสมัยไหนบ้างก็ไม่ขอบอกสมัยนี้ขอมาช่วยอีกครั้งหนึ่งเพราะามันจะหมดแล้วจะไม่มีอะไรเหลือแล้วไปช่วยเจริญรุ่งเรือีกครั้งหนึ่งถามว่าเจริญขนาดไหนถ้าบอกขนาดนี้ท่านทาแบบให้ดูทําภาพไปดูภาพไปดูก็ปรากฏก็เหมือนภาพวัดปัจจุบันนี่เอง ก็ถามนะว่าผมจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างครับเวลานี้ตัวเองก็ยังจะเอาไม่เคยรอดถ้าบอกว่าถ้าเราช่วยกันท่้อย่างหนึ่งผมจะช่วยถ้าผมจะมีมนพระจะเชิญเทวดาจะเชิญผมจะใครจะใครก็ตามช่วยกันทั้งหมดให้จเจริญรุ่งเรืองตามภาพนี้ให้ได้ในที่สุดรับปากท่านไม่รับปากท่านก็มาดูวัดวันที่มาดูวัดสีดิรัตพัญญาพลนากัดเอก อาทรโรจนวิภาคมาด้วยก็มีใครขามเ่้เจีเ้ยมาด้วยวันนั้นก็อย์ใจฉันเข้าเป็นเสร็จหลังจากเที่ยงแล้วก็ปรากฏมีฝนตกแดดกำลังออกจัดแดกไม่ลกแดกไม่ไม่สลัวไอ้ฝนตกไม่มีแต่ฝนมันมีลูกเห็บก้อนโตวกว่าหัวมือเวมากเต็มเกลื่อนบริเวณวัดเรียกว่าทั้งวัดเต็มเกลื่อนซ้อนกันเลย ก่อนก็ก่อนที่จะเข้ามาถึงต้องอธิษฐานก่อนว่าถ้าอาทิ่นี้ควรจะมาอยู่ก็ขอมีอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปลายกฏก็ปรากฏตามนั้นก็เป็นว่าหลังน้ามารับปากว่าจะมาช่วยมาดูสภาพของวัดก็คือหนึ่งมีกุฏิเจ้าว่าที่อยู่ได้อยู่หลังเดียวมีกุฏิอี่หนึ่งหลังคนเดินมาตามทางก็มองเห็นพระฟาโปร่งนกบินมาก็มองเห็นพระรังคาโปร่งนอกจากนั้นก็ ไม่หอสมบัเยจะพับฐานซาราก็โยจะล้มีิหารก็ลังคาผลุกโบยก็จะพังไม่มีอะไรจะดีเลยมีสภาพอย่างเดียวก็วัดร้างอย่างที่พลอากาศทีมนุนท์สมุทรทิพเขียนนั่นไม่ผิดเธอเขียนต่างความเป็นจริงแต่ถ้าว่าในฐานะที่พระท่านเป็นผีท่านไปรับท่านไปชวนมาก็ยอมรับพระอรบ,บันดาทาดี่อาจารย์พุทธริสส์สัตหลายโดยทวนหน้า เวลานี้ก็ขอหยุดก่อนทั้งนี้พราะหมดเวลาขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแด่บรรดาธรรมพุทศานิกชนร,กรับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี